นี่ล่ะจ้า นี่ล่ะใช้ไม้ฟาดนี่ล่ะแต่พ่อแต่แม่ก็ได้
เลี้ยงหอยเชอรี่เอาไว้ก็ดีใจ หอยมันยังไม่ใหญ่เพราะมัน
แต่มีบ่หลาย หนี้หลาย <laughs> หนี้หลาย หนี้ก็สิหลายปานใด แท้ของแท้พี่น้อง เด้อมาเด้อ กินกล้วยสุกแตกคาเครือบัดนี้ กินกล้วย
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ นี่นี่นี่โอ้ยเนาะเอาหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้ตอนนั้น เพื่อสิได้กลับมาอีกเที่ยหนึ่งโอเคค่ะ แต่แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีหลุมเลยเออสาย
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาปุ๋ยไปใส่ต้นอินทผลัมก่อน อยากถือโทรศัพท์ไปนำบ่สะดวก
ท่านกินท่านอยากเขาว่า ไปใกล้ ท่านกินท่านอยากว่าซั่นแต่ขอบคุณจากใจ ขอบคุณมากๆเหงื่อไหลไคลย้อยเลย แต่ข้าวเป็นสาวก็ฟาดเขาจั่งซี้ล่ะ ฟาดเอาไผสิกินนำข้อยมาเด้อมาเด้อมาฟาดข้าวซอยข้อยแล้วมากินกล้วยสุกเด้อจ้า โอ้ยสามลูกเนาะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตเราเมื่อก่อน แต่ตอนนี้บ่ค่ะ เขาจะใส่รถเกี่ยว ใส่รถเกี่ยวเขาบ่เกี่ยวเอาดอก เฒ่าบ่
สิบขาหน้าบ่เท่าขาหลังอีกตอนนี้โอ้ไม่ดูแลให้เราเลย
ที่มาให้กำลังใจยายปันธงดาบส เอ้อขอบคุณหลายๆ ขอบใจมากๆ เพิ่นก็บ่เกี่ยวดอก เพิ่นก็จะจ้างรถเกี่ยวก็มีจั่งซี้ แล้วก็เอาไปตาก เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายง่ายค่ะ แต่ของข้อยนี่
เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ย ไม่ได้เลยนี่ ต้องพรวน
ให้กำลังใจข้อยแหน่เด้อ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตเราเมื่อก่อน แต่ตอนนี้บ่ค่ะ เขาจะใช้รถเกี่ยว ใช้รถเกี่ยวเขาบ่เกี่ยวเอาดอก เฒ่าโบ
หอยจ้า หอยเชอรี่ เลี้ยงหอยเชอรี่
ไม่หยุด ยิ่งสำเร็จแล้ว ยิ่งทำต่อไป รู้แล้วว่ามันได้ รู้แล้วว่ามันดี ก็จะเอาสิ่งดีดี เราก็บ่ทันได้ไปไส เราก็ฟาดเอานี่ล่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ
เออ กดคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจค่ะ มันบ่มีขาตั้ง เอาส่ำนี้ก่อน เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ นี่นี่นี่
เบาค่อยทำว่าซั้นเนาะ ฟาดข้าวกันเด้อ ตึง ตึ๊ดตึ๊ดตึง ไผสิกินนำข้อยมาเด้อมาเด้อ มาฟาดข้าวช่วยข้อยแล้วมากินกล้วยสุกเด้อจ้า โอ้ย สามลูก
นี่ เลี้ยงหอยเชอรี่ พาไปดูหอยกัน
ฟาดข้าวแล้วก็ได้ฉลองกันต้มไก่กินเหล้าโท สมัยก่อนว่า กรุบชีพคือกันม่วน <laughs> อืม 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 อืม
หอยจ้า หอยเชอรี่ เลี้ยงหอยเชอรี่
ก็สิประมาณนี้ หน่วยแบบบ้านเราเนาะ แต่เขาว่าบ่ผ่านเกณฑ์เขา นี่ มันได้ประมาณนี้เด้อสิพาไป
ยากอยู่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ ฮะ
สี่ตัวละ เอาบักไต บักนี้บักนี้แล้ววะ เฮ็ดได้
มันจังไหนเนาะ เขามาจนปากบ่ได้เพิ่นจังไหนฮะ อ่า เขามาให้กำลังใจจ้าขอบใจหลายๆจ้า เขามากับคุยกันกับบ่ได้
ให้กำลังใจคนนี้เด้อ น้องนี่พี่น้อง จังซี่เนาะ เออ สมัยแต่ก่อนเฮ็ดเหล้าไว้ได้ เฮ็ดเหล้าโทไว้ เออเฮ็ดเหล้าโทไว้ ขอบใจมากขอบคุณหลายๆ ข่อยฟาดเขาเมื่อย ข่อยก็เลยได้นั่งกินกล้วยมื้อนี้ บ่ เออเมื่อเฮายังบ่รู้ว่ามันจะดีหรือว่ามันบ่ดีจะแพ้หรือว่าชนะเฮาก็ยังบ่ทันได้รู้เลย แม่นบ่มิฉะนั้นแล้ว
ไปหาบักจกก่อน บ่ได้มา บ่ได้เบิ่งหัวเบิ่งสวน ลูกก็บ่เบิ่งให้
มีนั่นจะไปฝากเพิ่นบ่ โอ้ยติงนอง อย่าติงนอง
เดี๋ยวบ่ได้ยินเสียงเลยขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณและขอบใจมากๆเลยที่เขามาให้กำลังใจยายเนาะ โอ้ย
ล้านเขาสิบาเดะ เออ ทุกมื้อนี้น้อยคนดอกสิได้ที่การว่าเกี่ยวข้าวนี่ก็จะบ่ค่อยมีแล้วต่อไปนี่ก็ ตึงๆสวัสดีค่ะ เปลี่ยนไปเข้ามาพ้อคน ก็สร้าง บ่มาให้กำลังใจข้อยก็สร้าง ข้อยให้กำลัง สวัสดีค่ะมาเด้อก็ลำบากคือกันค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างสรุปแล้วจะทำงานอะไรเฮ็ดงานหยังก็ตามสร้าง มันต้องใช้ความพยายามมันค่อยจะสำเร็จพี่น้อง อืม
ก็เลยเป็นว่าบ่มีมาฟาดเขาบัดนี้ ไปหาเยี่ยมบ้านหมู่เยี่ยมบ้านหมู่ก็
จะบ่ได้เห็นการเกี่ยวข้าวเท่าใดล่ะเพราะสิใช้แต่รถเกี่ยวเนาะ จะใช้อ่าพลังงานของญี่ปุ่นเข้ามาทดแทน จะใช้แบบนั้นเลยก็ได้ก็ได้ อืมสิฟาดข้าว มาเด้อ
พี่จะได้สวนค่ะตอนนั้นกำลังสิงาม แบบนี้เดี๋ยวรออีกนะ
บ่ได้ส่งพอหวี เออ นั่นล่ะ หลังจากปลูกกล้วยแล้วเอาออก ยายบุญทงฟาดข้าวเมื่อยแฮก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 กันนี่นี่ล่ะชีวิตข้อย เนี่ย ไม้ ไม้ที่สองมือ นี่สองมือนี่ ฟาดเอา